เห็นไหมเห็นไหม คน เต็มเต็มเลย เต็มเลยควาญรักเต็มเลย สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ตอนนี้คุณพ่อก็เอาทรายมาเทให้กับน้องขุนรถนึงแล้วนะคะ แหม ดีใจค่ะ เป็นทรายที่ขุดออกมาจากสระเลยนะคะ เย็นๆเลยค่ะ คุณเล่นสบายใจเขาเลยค่ะ แหม เล่นอย่างเดียวไม่กินหญ้าแล้วได้ของเล่นใหม่ ชอบมากค่ะเขาชอบมาก เพราะว่าทรายเปียกด้วยไม่ใช่ทรายแห้งนะคะ แน่แน่เห็นไหมเห็นไหม เริ่มแล้วค่ะ โอ้ยน้องคุณ เต็มเต็มเลย เต็มเลยควาญรักเต็มเลย บอกแล้ว คุณบอกแล้ว เห็นไหมถูกพ่อดุเลย กลัวแล้วค่ะ กลัวแล้ว อย่างนี้แหละค่ะแม่แม่ถ้าเขาคึกนะดูเต็มเต็มตัวควานหญิงเลยค่ะ เต็มโทรศัพท์เลย โดนพ่อดุเงียบเลย ก็เล่นไปสี่เล่นแล้วจะมาหวานใส่คนนู้นคนนี้ทำไมน้องขุน เนี่ยไม่พอใจ เมื่อเช้าเอานมให้นะคะ อย่าลืมนะคะ คุณแม่เป็นคนซื้อนมมาให้เด้อ <laughs> นิ่งเลยค่ะ ถูกพ่อดุนิ่งเลย ร้อง เขาหวานใส่เขานะคะ แต่ว่ามันมีเศษมาหาแม่ด้วย พ่อยืนดูอยู่ไกลๆ ไปแล้วค่ะ ไปหากินหญ้าต่อดีกว่า พ่อดุแล้ว เป็นทรายที่เย็นมากเลยนะคะ ทรายออกจากน้ำเลย งอนละค่ะ หันหลังให้แล้ว ไม่ให้เราถ่ายข้างหน้าค่ะ ไม่ให้ถ่ายข้างหน้า กินต่อดีกว่า ติดยันขนตาน้องขุนค่ะ อืม เล่นเย็นสบายใจก็มากินต่อ ขุนไม่ได้ทำอะไรนะคะ เมื่อกี้ <laughs> ชุบแป้งทอดแล้ว อาหารน้องขุนวันนี้เป็น การมะพร้าวนะคะ ควาญรักขึ้นไปตัดมา ไปเอามาจากบ้านคุณยายนะคะ กินแล้วค่ะไม่ไปเล่นแล้วไม่เล่นแล้ว ก็พ่อดุขุนนี่คะขุนเลยไม่เล่น กินอย่างเดียวเลย มีเล่นกินแล้วก็นอนค่ะอยู่แบบนี้น้องขุน รู้สึกว่าเขาจะขยับหาอะไรเราต้องลุกนะคะ เมื่อกี้ทรายเสกแต่ตอนนี้อาจจะเป็นการมะพร้าวเสกนะคะ รถขนดินก็ ขนไปเรื่อยๆ คุณครับ น้องขุนครับทำไมกินเงียบจังเลย ไม่สนใจใครเลย อืม ก็เดี๋ยวเราจะให้เขาพักผ่อนไปก่อนนะคะ ให้เขา กินอาหารไปก่อนหลังจากเล่นเล่นเพลียแล้ว ก็มาเติมพลัง เดี๋ยวสักพักก็กลับไปเล่นอีกนะคะ ขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปแล้วก็เข้ามาให้กำลังใจเด็กชาย Khunngein นะคะ เด็กชาย Khunngein จอมซน คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ